บ้านไทรเรา พระนำสร้างพระครูสิริธนารักษ์ เจ้าอาวาสวัดจำปาไม่ห่างเหิน สุนทรชัยวัฒน์ร่วมด้วยไม่เฉยเมิน ปัจจัยเงินทุนนี้หนอพอหรือยัง งานสร้างพระท่านชัยยศกองทองมีส่วนร่วม ท่านเชิญชวนหน่วยงานมาหลายสาย งานอำเภอหน่วยงานมีมากมาย รวมปัจจัยได้ศรัทธามาร่วมทุน มาลัยธรรมนำผ้าป่ามาหลายหน ทุกตำบลทั้งกำนันและผู้ใหญ่ ชาวบ้านร่วมทุนช่วยด้วยห่วงใย พระพุทธประโคนชัยสำเร็จดังเจตนา ณวันนี้มองดูดีมีรูปร่าง องค์พระสร้างสำเร็จแล้วสินา รูปองค์พระองค์ใหญ่ได้สวยสะดุดตา งามสง่าพาสุขใจได้มาเจอ วันนี้เราและท่านเห็นองค์พระ พระพุทธประโคนชัยใหญ่จริงหนอ สวยละเมียดงามละไมไม่เกินรอ หากสำเร็จแล้วก็สาธุการพร้อมกันเทิน ค่ะนะโดยการประพันธ์ของคุณลุงสัมพันธ์คงพินิจนะค่ะขอต้อนรับนะคะท่านพันตำรวจเอกเจตสิริเพ่งศรีสารนะคะท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรประโคนชัยนะคะเมื่อกี้กองบุญมาก่อนหนึ่งซองหนึ่งกองบุญนะคะตอนนี้นะท่านเดินทางมาถึงแล้วขอให้การต้อนรับนะคะค่ะในช่วงนี้นะคะพี่น้องเจ้าภาพเนาะไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพการเทศเจ้าภาพกองบุญนะคะ ค่ะท่านนายกเราเดินทางมาถึงแล้วนะคะรอท่านผู้ว่านะคะ ค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกับท่านนายกเราด้านหน้าดีกว่าไหมคะท่านนายกเนาะเนาะมาด้านหน้าเราที่ด้านหน้าให้เอาตรงนี้สวยอ่า ค่ะท่านธัญลักษณ์ อ่านี่นี่ท่าน ท่านนายกเรากำลังเช็คท่านผู้ว่าอยู่นะคะอยู่บ้านเดียวกันหนูตื่นไม่ทันท่านผู้ว่า ท่านผู้ว่าตื่นไปทำบุญก่อนนะคะท่านนายกเราก็เลยตื่น ค่ะ นิมนต์หลวงพ่ออำเภอถ่ายรูปคู่กับท่านนายกนะคะ ภาพบรรยายคู่นะคะ ค่ะนะที่มนต์หลวงพ่อพระเดชหลวงพ่อพระครูสุนทรธวัฒน์นะคะเจ้าคณะอำเภอประโคนชัยนะคะถ่ายรูปนะคะเพื่อ ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อหลวงพ่อยืนตรงกลางนะคะหลวงพ่อยืนตรงกลาง ไปเก็บตัว ห่างๆนิดหนึ่งก็ได้เดี๋ยวท่านผู้สาวคนนี้ท่านนี่ไหนคะท่านผู้สาขาผู้สาขาคนนี้ยกให้เลยค่ะเป็นผู้ชายนี่นะคะค่ะท่านผู้สาขาคนนี้ยกให้ค่ะให้หลวงพ่อนะคะ ค่ะอ่ะแล้วจะมีตรงไหนนี่ โอ้ยเกิดมาเตี้ยไอเรายืนแล้วท่านบอกว่าสาวแหม่มเมื่อไหร่จะยืนลำบากกันพ่อ เมื่อไหร่จะเมื่อไหร่สาวแหม่มจะยืนหนูลุงลุงมาแล้ว ค่ะเอ้านางนางงามข้างหน้านะคะสีม่วงคุณพี่ก็บอกว่าสีม่วงอกหักแต่ให้สีม่วงเลยไม่จบงาน หน้าก็จะเด็กค่ะ นะคะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณมหาแก้วพระเทพนะคะโอ้หลวงพ่อเมตตามากเลยค่ะเนาะขอมือให้หลวงพ่อว่าตรงกลางเลยค่ะ โอ้อย่างสูงยิ่งเลยค่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อมีเพลงที่เลย โอ้ ค่ะคุณของพระครูและพระสงฆ์ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะตาโต๊ะเลี้ยงค่ะ ยิ้มนะคะยิ้มนะคะ สาธุ ค่ะ พิเศษ ที่สุดในรอบสิบห้าปีนะคะความพิเศษนี้เป็นความเชื่อที่ใครก็ไม่กล้าลบหลู่ได้ นะโต๊ะนี้ได้เลยแพ้บารมีองค์พระพุทธประโคนชัยนะคะท่านเมตตาให้เรา หลบไปก่อนนะคะให้ท่านชาวบ้านถ่ายรูปกับหลวงพ่อก่อนนะคะแล้วเราถึงค่อยเข้ามาเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวอำเภอประโคนชัยทีหลัง ค่ะ ตอนนี้นะ ท่านนายกยืนตรงนี้แล้วเดี๋ยวให้ท่านพบก่อนที่ท่านผู้ว่าจะมาก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวให้คุณนายผู้ว่าท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ได้พบกับพี่น้องชาวอำเภอประโคนชัยนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านธัญรัตน์มัจฉาธุระ